โดย
พอบ่แม่ตู้
บ่พอ
สิเอาให้อันค่าเหล็กตะปูสร้างเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออันน่ะแปดสิบพันเพิ่นว่า
อืม
บ่พอก็อย่าดอกเฮาให้ไปแสนแต่ว่าพออยู่บ่พออันพอดีสร้างอยู่บ่ว่า
ได้หยัง
อันนั้นน่ะนะอัน
มันมีแต่
แปดสิบนะได้บ่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบได้บ่แปดสิบ อ่ามันคงแปดสิบเฮาให้แสน
นะแมตปลายนะ
อืมอืม
ออกมาสำ เพื่อน
ซื้อกระเบื้องกระเบื้องมาเพิ่มเติมให้พี่น้อย ยิ่งเก็บมันยิ่งปง
ยังเก็บยังปง
อืม
เก็บคันเก็บกับตลาดก็สิได้อยู่ตลาดใหญ่
อืม คือบ่เก็บซะนะ
ยังบ่ได้เก็บเด้บ่ได้เข้าในเมืองเด้
อืม กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คน อ่าจังใดก็มาต่อกันเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าทางน้องพี่น้องเพิ่น กำลังเก็บ หมากถั่วแห่หรือว่าหมากกระแตบหั่นล่ะพี่พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าโอ้ยเนาะบ้านทางแม่ตู้เพิ่นก็หลายเครื่องปลูกเครื่องพังเพิ่นอยากว่าครบพุ่นละพี่พี่น้องเอ้ยอ่า ของเพิ่นปลูกไว้ในหิมหัวหิมสวนเนาะบาดมันเป็นหมากโอ้ยเก็บกินนำก็บ่ทันพี่พี่น้องเอ้ย มันแก่เนาะเพิ่นก็สิเก็บให้ทางสาวนวลแหน่หรือว่าสร้างเพิ่นนำแหน่เนาะ อ่ะก็ได้กินนำแม่ย่าน้องสมโอพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ประมาทบุญคุณเพิ่นเนาะเพิ่นมานี่ก็โอ้ยเพิ่นก็ เก็บต้นเก็บผักพี่น้องเอ้ยอาจสิเป็น อ่าเครื่องปลูกเครื่องพังเพิ่นนั่นล่ะเนาะ อ่าได้กินนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ทางสาวนวลก็สิไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นเนาะสิรีวิวให้ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่าทางสร้างเพิ่น จะลงมือเฮ็ดอ่า ทางระเบียงบ้านน้องสมโอพี่น้องเอ้ยอาชีเท อ่าเทคานหั่นล่ะเนาะ อ่าเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิเทคานทับมื้ออื่นเพิ่นว่าแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าสิมาแบบว่าแกะแกะเทคานหั่นล่ะเนาะแล้วก็ต่อเติมหรือว่าเพิ่นก็สิโบกหรือว่าสิสาบตีน ตีนนานาดินบล็อกเนาะอ่าบล็อกอ่าแก้วหรือว่าบัวนะพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโดย อื
อย่าหมด
มเฮ็ดหยังไม่ตู้อันนี้
อืมหมักเก็บ
หลายเติบกันนี่
ของปลูกของพังเจ้าบ่นี่
โดย
อ่าโต
ฮอด
ฮ้อน ฮ้อนแดดหลาย
อัน
ไปหาเก็บตัวผู้ปะ
โอ้ยอย่าไปเลย
อืมอืม
บาย
ออกไปเดี๋ยวสิเป็นลมฮะแดดแท้นี่ ทั้งแหมทั้งฮ้อน อืมโตเนาะ โอ้ยช่วยอยู่อันนี้
โอ้ยปัด ปัดเพิ่นเป็นก็หลายโพดบัดนี้อันนี้
อันมาแก่มันนั่นต้ม ต้มกินก็ได้ไม่ตัวแซ่บ
ได้ได้อยู่
อืม
ข้อยอยากกินแบบนั้นแหละ
หืม
อันนั้นเฮาสุกก็แซ่บ
ยังไง
ข้อยอยากกินแบบนั้นแหละสบายดี
อยากกินแบบนั้น
โดย
เจ้าอันต้มใส่หม้อเป็นอยู่บ่ลูก
เป็น
เออเป็นแล้วก็ต้ม
โดย
อยากกินก็เฮ็ดเอาหรือสิให้แม่ย่าต้มให้
มีแต่ให้แม่ย่าและเป็ดให้
<laughs> เอ้า <laughs> โอ้โต
ให้มันยาปิดให้อีกปิดหยังหั่นบัดนี้
แบบ
บ่แปบ
อาเจ้าคือบ่ปิดเอง
เออ
อย่ามันหล่นบ่
โดย
โอ้มันหล่นก็รีใส่คุมาต้มแล้วแหละ <laughs> โอ้ยสมโอ้ยอย่างเครือมันตายบ่
นอนครับ
โดย
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดซ้ำ เฮ็ดซ้ำซ้ำแบ่งบ่ได้สองแบ่งสามอันสี่แบ่ง
โอ้สิแบ่งให้ไผแน่นี่
ให้สร้างแน่
อ่า โอ้โห
คนนั้นก็เป็นคือแม่นวล
<laughs>
เฮ็ดสามแบ่งได้สองแบ่งสามสี่แบ่ง
ตัวเองเด้เอาไว้กินนะแม่
บ่ยากดอก
บ่ยากดอกเราว่า ปิดเบิดแล้วก็เบิดแล้วเนาะสมโอ
เออ ยังได้บ่ได้ปิดหมดได้อันนี้
เอ้าบ่
จำนวนนี้จำนี้ยัง้
โอ
บ่ง่ายเบิ่งเออว่าหลายอยู่โดย
พอดี พอดีกินได้หั่นน่ะ
ปิดก่อน พอเพิ่นบ่อยาก
มันสิ มันสิแก่เนาะ
โดย
ปลามันแก่แก่แล้วคือว่าแน่
บ่ฮู้แล้ว
ว่าหันบ่เห็นบ่บ่เห็น
อืมไปละ
บ่หันบ่เห็นบ่ในคลิปบ่หัน
อืมอืม
ก็น้อยอยู่เอใส่ใส่กล่องเด้
อืมอืม
ปิดใบมันออก
งามเนาะตาสะออน
โดยปิดใบมันออกเพราะว่าเบิ่งมันคือบ่มีประมาท หมากน้อยๆนี่ๆโทรบ่มือก็บ่มี
<laughs> โอ
อ้าวแล้วว่ะ
้ เขาสะออนเด้เจ้าแกะออกคักเลย
โดย มันมันปัญหาตัวสู้ตัวโสดเด้มัน
โอ้
ปะถือมะเขือคืนโอ้ยสมน้ำหนาก็ผู้อยากเอาไปกิน
<laughs>
ถือถือมะเขือคืน
เออ
แต่ตัวน้อยๆตัวหลายๆแล้วมะเขือก็ได้
อืมเอาเปลี่ยนเงินนำแม่ตู้
โดย
พอบ่แม่ตู้
บ่พอ
สิเอาให้อันค่าเหล็กตะปูสร้างเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออันน่ะแปดสิบพันเพิ่นว่า
มันก็
บ่พอก็อย่าดอกเฮาให้ไปแสนแต่ว่าพออยู่บ่พออันพอดีสร้างอยู่บ่ว่า
ใบน่ะ
อันนั้นน่ะนะอัน
มันมีแต่
แปดสิบนะได้บ่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบได้บ่แปดสิบ เอามันคงแปดสิบเฮาให้แสนนึงเอาบ่ต้องทอน อืม นำเพิ่นมาฮอดแปดสิบนะให้เพิ่นค่าตะปูเพิ่นซื้อวานนี่ ว่าตะปูอันซื้อแปดสิบพันพุ่นน่ะ
สาม
จะให้เพิ่นได้เกือบลืมได้นี่
สี่ อ่าเพิ่นไปไปเพิ่ม
อืม
ซื้อเพิ่มเล็กเส้นหนึ่งก็เล็กตะปูเพิ่นไป
โอ้บ่
โดยเล็กเล็กอยู่ในนี้ยัง
จะจะ
สามเส้นสองเส้น้
โอ เฉพาะเราว่าแปดสิบหรือเปล่าอ่าเจ้าเอาไว้ในเซน
โดย
อืมเอาไว้ใช้เลยซะอันชาวพันนะ เอามานะ เอาไปให้แล้วสร้างก็ได้ซะมันสิลืมในตัว
โดย
เอาไปยังไงเพิ่น สร้างรถ ฮอดบ่ กลับไปกลับมา เออ
สามสี่ห้า
เออ
ห้า
สิบ สามสิบ แปดอ่าถึกแล้วเอาไปให้เพิ่นเลย
แต่ละคนคนเป็นแล้วบ่
กำลังเฮ็ดเวียกอืม อ่า เนาะแดด เริ่มเฮ็ดงานแล้วสร้างอ่ะ
เริ่มแล้วบัดนี้เริ่มแดดเพิ่นแล้วบัดนี้ยังบ่ได้ขังอันนี้ให้เพิ่นอยู่
อืม
โอ้เพิ่นบ่
ของบ่ได้ดอก ให้สร้างรถ
สร้างรถอันนี้เราว่าสร้างรถ
สร้างแออันนี้ <laughs> มีตู้หน้าคือกันแล้วว่าเจ้าเป็นสร้างรถ <laughs> สัมภาเพจแล้วอ่ะ <laughs> สัมภาเพจก็ว่าคือเด้เนาะ
สร้างรถสร้างรถห้องสร้างเองก็สร้างรถ
<laughs>
การเยอะจัง
เออ
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเจอครับ
คือกันบ่พี่ตุ
บ่สูงชำกันเลย
เออสัมภาเพจเนาะ ตะกี้เขาก็ยังดงได้เห็นเราตะกี้บ่เคยเห็นเราบ่อยเด้
นั่นแหละ ก็ล้มเลย
นี่จื้อแล้วบาด สิโตนไปใส่กระจื้อบาดนี่ <laughs> ได้แทกให้แล้วว่าหน้าห้องน้ำ
แท้เด้
ประมาณ
ที่เอาทำไรเลย
เออประมาณสองสามกล่องเลยนะ
คันเอาฮอดพุ่นกัน มีแก๊สคันเอายับออกมาอีก
พอดีอันซ้ำเราเทนะแม่ตู้เราเทค่ะ
บ่น้อยพุ่นว่า
น้อยเพิ่นบ่
เล็กน้อยนี่เอาพอดีเพียงเฮือนนั่นนี่
อ๋อ พอดีกระเทินบ่ เอาสี่ซะเนาะ
มันซี มันซีครับมันคือครับมันแก้เฮือนนะ
อืม เอาสี่กล่องพอดีเนาะ
มีกล่องก็บ่ดีครับ
อืม
มันก็บ่ได้กว้างนะแมตรปลายนะ
อืมอืม
ออกมาสำ เฮือน
ซื้อกระเบื้องกระเบื้องมาเพิ่มเติมให้พี่น้อย กะโหลหั่นแหละเนาะ เอาคือเก่าเอาคืออันนี้แหละลายเก่ามันนี่แหละ สิมาใส่ห้องน้ำแน่ตัวมันบ่พอ บ่ได้ทำงานใช่บ่บัดนี้
หมด
โอ้เบิดงานแล้ว คือจะได้อันน่ะพักผ่อนแน่เนาะ
นี่ครับป้อนก้อนละบาท
อ่าเฮ็ดต่อต่อเรื่อยๆก็บ่ไหวเลยคือว่าเนี่ย อืม โอ้โหเก็บเนี่ยละไม้ตอกฮะ ผ่านไปผ่านมา เพิ่นเก็บเฮ็ดแล้วแล้วก็เก็บไปทอดไปทอดทางใด
ทางบ้าน
ทางบ้านไปเก็บไป เจ้าสิเหยียบสิเตะหาเกิดก็บ่ใส่อันนี้
ก็สร้างแล้วบัดนี้
เออ เออไปส่งของไผนี่
เออของน้องนี้
โอ้ของแม่น้องนิงเออบ่แม่นของเจ้า เอาไว้ให้ส่งแล้วซะ ระวังเลยสูนปรุโปะเปียลงมานะฮะ ฮ่า โลกแห้งอะดีร้อน
เขาเก็ตอยู่
เก็บมัน
เขาย่างมาพี่เขาว่าสิเก็ตอยู่พี่มันก็ย่างมานำเฮาบัดนี้
อืม
ตลาดตลาดก็บ่ซื้อบ่อยู่ตลาด
เนาะลายแห้งอะดีพี่น้องเอ้ย
การจะลองเอาว่าเนี่ยเบิ่งยังอยู่ เอาขึ้นนั่งมันก็อันนี้เป็นไงเอาชื่อโม
อืม
ได้แล้วของตัวเองก็เป็นโมนอยู่
ลกแห้งลกแห้ง
พอเท่านี่ก็ได้ เอาเอามาแต่เอื้อนพอเท่านั่นแหละ
บ่
แม่นเขาเราก็ปลูกปลูกให้เพิ่นก็บักทั่วพรมหนึ่งกับบักแฟพรมหนึ่งปลูกเพิ่น
เออ อยู่ไส
อยู่พุ่นแหละ
โอ้อยู่อยู่บ่อนที่เคยอยู่
โดยบนประจัง
โอวันติน
อื
โอวันตินเป็นอะไรเกี่ยวกัน
ม
จังหวะ
อ่าเจ้า
อืม
ร้องเพลงให้ฟังก่อนโอ้อารมณ์ดีอะดิ
อืมเย็น น้องไม่นวล
ร้องเพลงให้ฟังก็เป็น
ดังเด้อดังเด้อ
สองพี่น้อง
ผัดกายเด้
หึ
ผัดกายขนาดลองเป็นเพลง
หัดกายมายังอันต้นยังอันนี้
ผักไข่ยังวะ ผักคะ
ผักคะ
เลย
คนไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
โอ้โห
ผัก สะออม
ผักสะออม
<laughs>
ได้ผักสะออมโอ้
ผักสะอม สะอมสะอม
สมสละอม เย็น
แขวในแป้งอยู่บ่แขว
กาย แป้งหัดกายบริหารทุกๆ
แป้งยิงดู แป้งบ่
ลืมตา
ฝรั่งเศสนี่ <laughs> ขาวอันนี้หนาลำมันเขียวขาวอันนี้ โอ้ แซ่บบ่
น่าไปหยิบกินของเมนวันบัดนี้
ฮะกินแล้วแล้ว
โอ้ น่ะเออหยิบนะไปกินเลย
<laughs> ห่านกินนมกันนั่นห่าน ห่านนั่นนั่น
กินกับบ้า
บอกให้เก็บให้ผู้นั้นผู้นี้เก็บสบากไว้เออแล้วก็หน่อยวะ
เก็บกินอย่างเงี้ยเดี๋ยว
มาแล้ว
<laughs> กินน้ำกันนั่น
กินในโต๊ะ
กินกันแล้ว
เก็บ
อ่า อ่า
คนสิตอนผู้นั้นผู้นี้นี่จะได้ตอนนักเสือจะมาเลยฮะ
อืม ดูต้นมันหลายอยู่
หลายแล้วบอกเก็บเสือเก็บใส่ปาก
อืม
ปอนงับปอนงับ
อู้เนาะ
จะเอาไว้ดอก
วันนี้ใครเนี่ยมีลมเนี่ยมื้อนี้เนาะ เย็นแน่หน่อยหนึง
จะหาเอางาแก่
<sighs> เดียดเดียดเจนเจนเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะทางสามเพิ่นก็เริ่มจะเทคานเนาะ โอ้พี่พี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็เฮ็ดไวพอสมควรนะพี่พี่น้องเอ้ย เริ่มเมื่อวานนี้มื้อที่สองมื้อนี้ก็ถือว่า แล้วเนาะ เออ เนาะ เดี๋ยวไป อืม
น้ำไม่ได้ป่ะเนาะ
เพิ่นน้ำให้เพิ่นแน่ อืมบ่จักเทื่อแล้วว่าสร้างกะ ปูนนี่บ่จักเทื่อแล้วว่ะ เฮ็ดเออเฮ็ดเฮือนจนแล้วเบิดหลังแล้วว่ะ ยังคืออยากคือเก่าอยู่แล้วว่ะ <laughs> เออ ถือว่าบ่ธรรมดาได้อเนาะ ติดหยังเด้ก่อยตีตากอันสมโอบ่เนาะมันสิเบิดนี่ เอาสมโอ ยังสิสอบล่ะยังหกบ่เออ หกสอบ
นับเป็นยังบ่โอ้
อืมหกสอบ
อ่ายังหกสอบ
ยังหกสอบ
ยังบ่ตอบ
อืม
อืม โอเค
อืม
ไปเก็บเอาเก็บตะกุ
มามามา
บ่กุ
อืมฮึตู้ก็เก็บกลางเละเลย ทั้งฮ้อนทั้งแหบ
ให้ได้หน่อยเขาเก็บตรงนั้น
สะออนเด้เนาะแม่ตู้เนาะ
นั่นแหละ
สะออนมันเป็นโงนเป็นโงนนะ
เพราะมันจะปงลายมันเก็บได้ตอนนะ
อืม อืม
เก็บแต่มันน่ะแก่นำประทันนะกัน
เฮาหูดเฮาหยังมันยิ่งเกิดแม่นบ่
แม่น
อ้าน่ะทั้งหัวเจ้าน่ะเป็นพวเป็นพวอยู่
คันเฮาบ่เก็บแล้วก็มันกับ เฮาอันนะ
ประมาณจักปีนี่สสมมุติมันสิตายนี่แม่ตู้
จังหวะ
ต้นอันนี้ได้
เฮาหดนำได้สะซ้ำ
บ่ถ้าเฮาบ่รดได้บ่
แม่น
บ่ตายง่ายเนาะ
โดย
อืม
เขาสิหดมันสิดินมันมันหมักอะนะ
อ่ะชอบพี่น้องไปทางไหนน่ะ
คือว่าตัวแห้
โอ้เข้าไปหัวเพิ่นพู
โอเคบอกว่าได้หดแต่หดว่าอย่างนั้นเพิ่น
อืม ยานางก็มีหลายอยู่เนาะ
โดย
พี่น้องก็บ่ได้พูดพูดเมื่อแกงหน่อไม้ก็
กำลังปลูกใหม่
ดีกระเพาะ
กำลังปลูกใหม่ขนาดทับทับทับมันให้มันปลูกใหม่นะ
อยู่ไส
หลังบ้านพูน
เออมอดน้ำให้เพิ่นเด้อ
มันก็มันแก่เลย
เหนียว
อืมเป็นผู้อยู่นะอ๋อนี่นี่ นี่แก่น้ำแล้ว
โดยเจแล้ว
แก่ตัวอ่อน
ทั้งเจทั้งหาวตรงตรงน้ำลังไก่อ่อนบัด
ทั้งแก่ทั้งห่าว ทั้งห่าวทั้งหัน คือคนเนาะไม่ตุ อืมไปตามเวลาไป ตามอายุ
เอาอยู่บน
โอ้เอาไปปลูกบ่
โดย
เออเอาซักแถวนั่นแหละ เดือนห้าเดือนหกจังซักมันเนาะ
โดย
อืมจังเกิด ทำสิกิน
หลายคนเลยได้แนวน้ำปัน
อื ม มากระเต็บ มากระเต็บธรรมดานี่บ่ใหญ่ปานใดมวยกระเต็บพันได้นี่
ยัง โดย
กระเต็บพันสิใหญ่กว่านี้
อะไรไล่มันก็เอาอยู่แล้วฮะ
อืมกระเต็บพันเขาเอิ้น มักลายๆใหญ่ๆนะ
เย็นเด้
สบายบ่
งานงาน
สิครั้งแนวเออยังไม่ได้ครั้งครับ
อืม
ยังอีกข้างหนึ่งสองข้างนี่แหละอันน่ะข้างมาอัน ข้างมาตัว
อืม
เห็ดมัน เลยบริเหตุมันก็เลย โจะ
โยะซะก่อน
โจะแล้วเพิ่นเท้าข้างจะเราเพิ่นสิเตี้ย
อืม
กำลังสิเท้าเครือเท้าเนี่ย มันตัวโปก
มันลืมไปตามก้านมันเลยเนาะ
โดย
โอ้แปะแปะแปะ
คันเฮาเก็บเฮาก็ดึงสิได้ดึงออกมา
อืม
ปวดอันนี้
ปกติเฮาดึงเรื่อยมันก็สิเบิดแล้วว่าแม่ตุ
โดย มันโป่งออกใหม่เล่นดอก
อันนี้มันโป่งเรื่อยๆแม่นบ่
โดย
อืม ทางว่าเนาะ ยิ่งเก็บมันยิ่งโป่ง
เก็บยิงโป่ง
อืม
เก็บคันเก็บกับตลาดก็สิได้อยู่ตลาดใหญ่
อืม คือบ่เก็บซะนะ
ยังบ่ได้เก็บเด้บ่ได้เข้าในเมืองเด้
อืม
ถ้าเข้าในเมืองก็จะเก็บแล้วก็หัวจังไข่ขอบแน่
อืมของของแถมมันเนาะ
โดย
มันต้องไปนำกัน
ไปเขาก็นับนับแล้วเขาก็ไล่เงินให้เราแล้ว
โอ้
สิหามัดเขาก็ไล่ให้
เว้าแล้วขายต่อไม่ค่าบ่
โดย
โอ้มันง่ายเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
เฮาบ่ต้องไปนั่ง
โดย
ขายอีก
โดย
อืมเสียเวลา
อย่านางกับเขามีอยู่บริยากหรอก
อะ
อืม
คือบ่เก็บซะ
ไปเก็บอยู่สารบะ
คือว่าแหละมันเจ้ามันก็ยาก
นั่นแหละนั่นแหละ
ที่ไปที่มาเนาะ
นั่นแหละยากแน่นอนแหละ
ไปรถรางปลาปีกว่าบ่มีมันยาก
นั่นแหละ
ซ้ำรถตัดแข้งตัดขา
อืม
อือกับคนพิการผู้หนึ่งนะเว้าซั่นซะ
ขันยางเหรอ
แต่ก็ยังดี
ขันยางเอาเป็นหันเป็นเอกทั้งยางทั้งแลน
อ่า อ่า แต่ก็ยังดีว่ามีเงินจ้างเพิ่นไปต่อหั้นแหละ
ทั้งยางทั้งแลนแหละเห็นบอกวางงานเท่าหลอด
อืมถ้าบ่มีเงินก็ยากคือเว้าแหละ
โดยเมน
อืมพี่น้องจักแม่นหยังพูเก็บดื้อจังไดอะนะ
ปี เออ
เออ หยอกกันอยู่กลางแดดพู
เย็นเย็น หอด เย็น
<laughs> อืมเย็นบ่ เย็นหรือร้อน ร้อนหรือหนาว
เย็น
เออ
ฮะ
เอารอทางสามเพิ่นน่ะนะ เทคานมานี่เพื่อนพี่น้องเอ้ย เนาะมันก็เฮ็ดทีละขั้นตอนโอ้ยเนาะงามในบ้านน้องสมโอ ฮะกระทั่ง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ยว่าซั่นเนาะถ้ามีสีแห่งสีงามกว่าเก่าว่าซั่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็รอลุ้นรอติดตามไปเรื่อยๆเด้อเนาะมีบ่มีก็ลุ้นน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าจังใด ถ้าน้องได้ก็ถือว่าน้องเพิ่นบุญมีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้รักผู้ใหญ่ตามที่ทางสนวนว่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเพิ่นเมตตาถ้าเพิ่นอยากซอยน้องเพิ่นอยากถาวรให้งาม ก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะอ่าทางสนวนก็ได้แต่มาถ่ายทำหรือว่ารีวิวให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่ะจังไรเนาะทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยดุนกันคลิปหน้า ติดตามช่องสาวนวลสายลุยต่อพี่น้องเอ้ย อ่ะจังไรคลิปนี้เนาะทางสาวนวลก็สิได้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี